จุดเด่นที่ซื้อเลยคือ หนึ่ง กล้องโหดมากๆ มันก็จะมีความเคลียร์ความคมความใสขึ้นมา เดี๋ยวผมจะ save ตัวนี้เป็นบันทึกเป็นสำเนาแล้วเดี๋ยวเราจะเอารูปนี้ขึ้นมาคู่กันว่า remaster เป็นยังไง นี่ผมถ่ายแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ultra wide ผมว่าน่าจะโหดสุดๆ ราคาหมื่นต้นๆเนี่ยคุณเอามาได้เลย ultra wide ในท้องตลาดเนี่ยไม่มีใครกว้างเท่านี้ไม่มีใครคมเท่านี้กันน้ำกันฝุ่นครับ rate ราคานี้ไม่มีแล้วมีตัวเดียวในตลาดไม่มีคู่แข่งเลยคือ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาพ้อการแกะกล่องพรีวิวนะครับ แล้วก็อวยถึงข้อดีของ Samsung Galaxy A ห้าสิบสาม ผมสั่งมาใช้เองนะครับ ผมจะพูดเหตุผลที่ทำให้พวกคุณนั้นต้องสตาร์ทรถแล้วก็ดิฟไปซื้อกันแล้วเดี๋ยวนี้นะฮะ <laughs> โอเค นี่คือกล่องของ ซัมซุง ดอท คอม ผมเพิ่งได้นะ ผมจะอ่านให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับ สงกรานต์นี้อย่าลืมซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่แต่เครื่องนี้ผมซื้อมาใช้เอง เช่นเดียวกับ Galaxy A ห้าสิบสอง เอส นะครับอืมถ้าคุณแม่คุณพ่อท่านไหน บอกว่าเอ้ยอยากได้โทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งให้มันครบครันเนี่ย ก็บอกท่านเลยว่าย่อมได้ย่อมได้นะครับ แล้วก็ซื้อให้ท่านซะ นี่คือกล่องของ ดี เอช แอล กล่องของ Samsung จะเป็นสีดำนะครับ แกะมา นี่ตื่นเต้น แกะมา นี่ มีอะไรมาให้ด้วยเคส ผมสั่งเคส Soft Clear Cover นะครับ ของ Galaxy A ห้าสิบสาม 5G แล้วก็นี่เครื่องสีฟ้า โอ้กล่องบางมากครับคุณผู้ชมบางจริงๆ เดี๋ยวผมจะเทียบกับ Galaxy เอ สองสาม ที่ผมซื้อมาเนี่ยเนี่ยเขาจะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าดูความหนาความบางเนี่ยโอ้เหมือนกล่องมือถือเครื่องแพงๆเลยดูดิทีมงานเนี่ยเหมือนกล่องมือถือเครื่องแพงๆครับเพราะว่ามือถือแพงๆเขาชอบทำมากล่องบางๆ ตัวนี้ผมก็ใช้สิทธิ์แลกซื้ออะไรของเคสของเขาด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับ นี่จิ้มก่อนปึ๊บผมได้ทำการรีวิวตัวนี้ไปแล้วนะครับ คุณสามารถไปดูได้นะ เดี๋ยวเอาลิงก์อะไรขึ้นมาแล้วกันนะครับ แต่ผมจะบอกเลยว่าว่าเวอร์นะว่านะครับ ผมอยากให้คุณมีความสุขฮะ เพราะว่ามันเข้าสงกรานต์แล้วนะฮะ แกะออกมาครับเป็น แรม แปด แล้วก็ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เอ ห้า สาม หก อี ดี เอส สี blue เดี๋ยวนี้เขาตั้งชื่อง่ายๆ แล้วก็จะได้เรียกกันง่ายๆนะครับ โอ้ยขอโทษขอโทษ แกะมาครับปึ๊บโหเหมือนเครื่องแพงๆเลยครับคุณผู้ชม เพราะมันบางมากเลยออกมา อ๋อ มีแค่นี้จริงๆ นี่ Infinity O Display Quad Camera with โอ ไอ เอส แล้วก็ ไอ พี หกสิบเจ็ด Water and Resistance ในราคานี้ไม่มีใครให้กันน้ำกันฝุ่นมาแล้วเขาทนน้ำทนฝุ่นทนน้ำทนฝุ่นติดติดกันน้ำกันฝุ่นนะครับ เดี๋ยวมีคนดราม่านะครับ กล่องมีแค่นี้จริงๆนะครับ ไม่มีอะไรแหละ แล้วก็นี่คือเอ่อเข็มจิ้มซิมปึ๊บ แล้วก็ข้างในมีอีกอย่างแหน่มีสายชาร์จบางๆมาให้หนึ่งเส้นเป็น Type C to Type C ฮะ แล้วก็คู่มือของท่านพี่หวังเฉาป่าฮั่นแล้วก็บาวุ้งจิ้งนะฮะ มีภาษาลาวด้วยนะ นู่นนี่นั่นนะครับ ภาษาหลายภาษากันด้วยกันนะครับ ที่ลาวเนี่ยรู้ไหมว่าวางขายรุ่นนี้นะครับ ราคา ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ กีบ ซึ่งตอนแรกผมเห็นราคาในศูนย์ซัมซุงลาวผมตกใจ อ๋อ สีฟ้าสวยงามจริงๆฮะ จะไม่เหมือนตัว Galaxy เอ เจ็ดสิบสาม นะ เอ เจ็ดสิบสาม เนี่ย ข้างหลังเขาจะเป็นเงาๆนิดนึงปึ๊บ โอ้เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู เอ เจ็ดสิบสาม ครับ เอ เจ็ดสิบสาม เนี่ยมันจะมีความเงาๆเห็นไหมเห็นไหมแต่อันเนี้ยมันจะด้านเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยโอ้ต่างกันเลยนะครับนี่ความบางก็ เอ เจ็ดสิบสาม บางกว่านิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันขยายใหญ่กว่าแบตเตอรี่มันก็แบบ แต่ตัวนี้เนี่ยจอใหญ่ด้วยแต่ขนาดกระทัดรัดแล้วก็สีสันสวยงามนะครับโอ้เป็นด้านๆสีฟ้าสวยมากครับ เป็นมินิมอลนะครับ เป็นมินิมอลแล้วก็เป็นแบบแฟชั่นวัยรุ่นมีสไตล์นิดนึง taste ดีอ่ะไปร้านนู่นร้านนี่ก็ดู taste ดี ไม่มีฟิล์มติดมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมแกะเคสก่อนหมื่นต้นๆอย่างเงี้ยหมายถึงซื้อแบบมีโปรโมชั่นมีอะไรนะครับ ผมมองว่ามันค่อนข้างจะคุ้มมาก อัปเดต patch ความปลอดภัยอีกตั้ง สี่ห้า ปี อัปเดตเวอร์ชันอีก สี่ ปีอย่างเงี้ยโอ้โห ค่าซอฟต์แวร์นี่ให้มาเต็ม แล้วก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันของตัวนี้ให้มาเยอะนะ ให้มาเยอะคล้ายๆตัวท็อปเลยนะครับ มีกล่องเคสก็เป็น soft clear cover นะครับ เคสมือถือ ผมชอบตัวนี้มากเลยนะ เอ ห้าสิบสาม ขึ้นมาเนี่ย ผมชอบมาก นี่เคสจะเป็นแบบนี้ฮะ โอ้ เคสใส นี่ได้ลอกทิ้งฮะ นี่ Made in Korea yes พอได้ยินชื่อ Korea นี่ again and again เลยนะครับผม โอ้โห ทู พี เอ็ม ไปละ ไปละสมองผมไปละ <laughs> ขอบเครื่องครับ เดี๋ยวผมจะลอกออกจริงๆ เขาจ้างพนักงานแบบโหดมาก คือติดฟิล์มรอบเครื่องมาแบบเนียนกริบเลยครับ ไม่มีส่วนเพเยอเลยแล้ว เอส ยี่สิบสอง Ultra ผมก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ คือผมไม่แกะออกมาเลย คือเขาติดฟิล์มรอบเครื่องได้แบบดีมากนะครับ คุณไม่ต้องแกะก็ได้นะ ผมก็จะไม่แกะครับ ผมจะใส่ไปเลย โห ดูแบบยิ่งคุณเอาไอ้ตัวอะไรนะพวงกุญแจมาห้อยตรงนี้โหยิ่งดูแบบมีแฟชั่นมีสไตล์ เอามาห้อยคอก็ได้นะเคสเขาเนี่ยซื้อพร้อมเคสในชัมชัมชุง ซัมซุง shop com ครับ แล้วคุณก็เอาสายเนี่ยมาห้อยตรงนี้ฮะ แล้วก็ห้อยคอไว้ นี่โหมันโคตรแบบมันแฟชั่นนะฮะ มันเท่จริงๆ taste มันดีครับ โอ้โห มือถือราคาหมื่นกลาง taste ดีขนาดนี้ แต่ก็ต้องบอกว่าวัสดุฝาหลังมันพลาสติกนะครับ มันก็เป็นรอยอะไรได้ง่ายนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการเป็นพลาสติกข้อดีคือว่ามันจะทำน้ำหนักเครื่องได้เบานะครับ แล้วก็การซ่อมแซมเนี่ยมันจะถูกนะครับ อะไหล่มันก็สต็อกอะไรได้เยอะ แต่พอเป็นกระจกเนี่ยมันซ่อมมันมันเปลี่ยนมันอะไรมันยากนะครับ มากมายก่ายกอง ปุ่มก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม นี่ โอ้เจ๋งเลยนะครับ ป้องกันกล้องอย่างดีเคสเขาเนี่ยซื้อในเว็บเนี่ยดีมากเลย เปิดมาให้เขาน่าจะแถมฟิล์มมาสักนิดหนึ่งนะฮะ แต่จริงๆ เอ ห้าสิบสอง เอส เอ ห้าสิบสาม เนี่ย เดี๋ยวก็มีเคสของ ยู เอ จี มา นี่คือจุดดีของ Interbrand เลยนะครับ คือแบรนด์ที่ขายดีๆเนี่ยก็จะมีเคส support ที่ดีมากๆนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงจุดเด่นในระหว่างเราเปิดเครื่องรุ่นนี้แล้วกันนะครับ จุดเด่นที่ซื้อเลยคือ หนึ่ง กล้องโหดมากๆ คืออาจจะเห็นช่อง Burn Cam เอาไป test มาแล้ว หรืออาจจะเห็นที่เรารีวิวไปแล้วนะครับ คุณจะเห็นว่ากล้องเนี่ย กล้องโหดมากนะ ทุกเลนส์เลยนะครับ คือใน rate ราคาเท่านี้ ultra wide ผมว่าน่าจะโหดสุดๆ ราคาหมื่นต้นๆเนี่ย คุณเอามาได้เลย ultra wide ในท้องตลาดเนี่ยไม่มีใครกว้างเท่านี้ ไม่มีใครคมเท่านี้ และไม่มี ultra wide ตัวไหนถ่ายวิดีโอดีและคมเท่านี้อีกแล้ว เทียบได้กับตัว top top ของค่าย ก็ตามหลังอยู่นิดหน่อย คุณภาพนะครับ ดีมาก ultra wide ดีเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี โอ ไอ เอส มาให้ในตัวคือมีกันสั่น ภาพทั้งกล้องหลักแล้วกล้อง ultra wide คมกริบเลย ตามรีวิวที่ผมทำรีวิวไว้ใน A ห้าสาม ห้า จี ผลพวงมาจากการใช้ ซี พี ยู ตัวนี้ด้วยนะครับ มันก็ประมวลผลภาพดีขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นมาให้ดูระหว่างการถ่ายย้อนแสงหรือการเก็บ เอช ดี อาร์ ระหว่าง A ห้าสาม ห้า จี และ A ห้าสอง S ห้า จี ผมมองว่าถ้าเกิดคุณได้ใช้กล้องบ่อยๆครับ มองเลยว่าไม่ผิดหวังตัวนี้ แล้วก็ detail คมชัดมากๆ ยิ่งไปถ่ายนางแบบถ่าย portrait ครับ โอ้โห คมกริบเลย เป็นเลนส์ที่มีคุณภาพสูงมากๆนะครับ และสิ่งที่ผมจะขยายความจากนั้นก็คือว่าในต่างประเทศเนี่ยมีหลายสื่อมากครับ เอากล้องเทียบเทียบ rate ราคาเดียวกันคือหมื่นต้นๆ ที่เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ตัวเนี้ยมันติด top ห้า คือมันถ่ายรูปออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ และเลนส์หลักเลนส์ ultra wide ใช้งานได้จริงๆนะไม่ได้แบบใส่มาไปยัดสเปคด้านอื่นนะครับ นี่คือผลพวงของการใช้ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ คือ Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ มันไม่ได้แรงขนาดแบบแรงมากครับ แต่การใช้งานทั่วไปเนี่ยผมมองว่ามันโอเคมากๆสำหรับผมนะครับ เพราะว่าถ้าใครที่ต้องการเน้นกล้องเยอะๆเนี่ยมันประมวลผลออกมาได้ดีมาก และมันมีโหมดใหม่มาด้วย คุณดูรูปภาพได้เลยครับ สามารถเอาไปทำคอนเทนต์ได้สบายๆเลยถ่าย macro เลนส์ depth ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอถ่ายออกมาสวยและคมกริบเลยนะครับ เรื่องเอาไปถ่ายร้านคาเฟ่เนี่ยสบายๆ skin tone อ่อนนุ่ม สวยงาม นุ่มนวลแล้วก็ออกโทน warm ๆนิดๆ อันนี้ผมชอบมากๆนะ ถือว่าทุกสภาพแสงเนี่ยทำมาได้โอเค มีโหมดนี่ครับ Remaster รูปภาพซึ่งโหดมาก ๆ ตัวนี้ให้มาเหมือน Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra เลยคือเป็นโหมดแบบ Remaster ก็คือการทำรูปมาใหม่ เดี๋ยวผมจะให้ดู before after ซึ่งรูปออกมาสวยได้รีวิวลงไปในคลิปรีวิวแล้ว ซึ่งผมชื่นชอบโหมดนี้มาก ผมมองว่าถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปเอาไปใช้ถ่ายรูป แล้วก็ใช้โหมดเนี่ยแต่งอัตโนมัติออกมา ผมมองว่ามีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงเนี่ยดู อันนี้คือรูปเดิมนะดูรูปใหม่ฮะมันก็จะมีความเคลียร์ความคมความใสขึ้นมา เดี๋ยวผมจะ save ตัวนี้เป็นบันทึกเป็นสำเนาแล้วเดี๋ยวเราจะเอารูปนี้ขึ้นมาคู่กันว่า remaster เป็นยังไง นี่ผมถ่ายแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายหนึ่งตัวอย่างคือรูปหน้าผมเองนะฮะนึกว่าดงบังชิงกิ เดี๋ยวผมถ่ายผมก่อน ซี พี ยู ตัวนี้มันประมวลผลได้ดีครับ โอ้โห ยังกับเต่านินจา ถ่ายออกมา remaster รูปภาพครับ ดูสักครู่ แล้วก็มีโหมดลบวัตถุซึ่ง เอ ห้าสอง เอส ไม่มีตัวนี้มีมาให้ ใครได้ใช้งานกล้องเยอะๆ ผมว่าคุณน่าจะชอบมากด้วยตัวนี้นะครับ ข้อที่ สอง ครับวิดีโอวิดีโอมี วี ดี เอส มาให้ ซึ่งใส่มาตามตามรุ่นพี่เลย เอส ยี่สิบสอง Ultra วี ดี เอส นี่คืออะไร ผมขออ่านโพยนึงนะฮะ ก็คือ Advanced Video Digital Image Stabilization นะครับ คือจะทำกันสั่นเป็นซอฟต์แวร์มาทำกันสั่นได้ดีกว่า gen เดิมนะ วิดีโอตัวนี้แน่นอนครับ โฟร์ เค ทั้งหน้าทั้งหลัง โฟร์ เค ได้ทุกเลนส์เลย เนี่ยคุณถ่ายสลับหลังกล้องหลัง คุณสลับเลย ultra wide ถ่ายได้ เลนส์หลักถ่ายได้ไม่มีแบรนด์ไหนทำได้แล้วครับ โฟร์ เค สลับหน้าหลังอย่างเงี้ย มีแบรนด์เนี้ยแบรนด์เดียวทำได้ แล้วในราคาหมื่นต้นๆนะครับ วิดีโอกล้องหน้าดีที่สุดใน rate ราคานี้แล้ว โฟร์ เค ด้วย ตัวอื่นไม่มี ต่อให้ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท สามหมื่น ก็ไม่มี โฟร์ เค วิดีโอที่ความคมชัดขนาดเนี้ย ผมรีวิวไปผมไปถ่ายกลางคืนมาเนี่ย ความคมชัดวิดีโอก็ถือว่าสูงมากเป็น สี่ เค ด้วย แล้วมุมมองกว้างด้วย บางตัวเน้นสเปคมากๆเนี่ย วิดีโอกล้องหน้าเวลาถ่ายปุ๊บมันก็จะ crop ลงมานะครับ แต่ตัวเนี้ยกว้างถ่ายรูปก็กว้าง เป็นวิดีโอก็กว้างเหมือนเดิมนะครับ นี่คือสิ่งที่เขายัดมาไม่ได้เป็นสเปคบอกในกระดาษอ่ะ ก็ประมวลผลทำมาได้ดีนะครับ เรื่องวิดีโอเรื่องรูปภาพพวกนี้สีสันดีความคมชัดดีมากดีเยี่ยมเลยนะครับ ultra wide ก็ถ่ายเป็น โฟร์ เค สามสิบ ได้ ตัวอื่นเนี่ยบางตัวก็เป็น Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็คือมีมาตรฐานมันยังโอเคอยู่อะการใช้งานทั่วไป ซี พี ยู อะไรพวกนี้ครับผมไม่ได้ซีเรียสเลื่อนลื่นไหลดีนะครับ แล้วก็การจัดการพลังงานความร้อนก็พอๆกันกับตัวเดิม แต่ว่าตัวนี้แบตจะอึดกว่า อย่างที่บอกอะ ซี พี ยู ตัวนี้ไม่ได้เก่งแบบมากๆ เรื่องการเล่นเกมครับ แต่เล่นได้แบบเล่นได้ทั่วไปเลยนะครับ frame rate drop กว่ากัน สองสาม เฟรมอะผมดูแล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าบางเกมเนี่ยเราต้องการเล่นเกมที่มันยาวนานนะครับคุณผู้ชมเราก็แค่ปรับเป็นกราฟิกไม่ต้องสูงมากกราฟิกกลางแล้วก็ frame rate ลื่นสูง ซึ่งอันนี้เป็นเป็นปกติที่คนเล่นเกมนานๆควรจะเล่นกันแบบนี้เนาะแต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือชิปตัวนี้มันประมวลผลภาพออกมาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญลำโพงตัวนี้ครับดังกว่าตัวเดิมเนี่ยโอ้โห ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมีมิติมีเสียงที่ดีมากวิดีโอดูเสพโซเชียลมีเดีย Netflix Disney Plus ตัวเนี้ยก็ขับตัวลำโพงมาได้ดี ก็นี่คือผลพลอยได้ลำโพงดีขึ้นเยอะ กล้องดีขึ้นกว่าเดิมนะ แบตเตอรี่ก็ยัดเข้ามาให้เยอะกว่าเดิมเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์การเล่นเกมก็ไม่ซีเรียสนะ อาร์ โอ วี อะไรพวกนี้นะครับ เกมทั่วไปมันเล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ ผมว่าโดยรวมอ่ะมันมันคุ้มมากๆ ยิ่งคนซื้อทันโปรที่เพิ่มความจุจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เป็น สองร้อยห้าสิบหก โอ้โห คุ้มจริงนะครับตรงนั้น แล้วก็ได้ประกันจอแตกอะไรด้วยนะ และข้อที่ สี่ คือกันน้ำกันฝุ่นครับ rate ราคานี้ไม่มีแล้ว มีตัวเดียวในตลาดไม่มีคู่แข่งเลย คือกันน้ำกันฝุ่น เรียกว่าทนน้ำทนฝุ่นดีกว่า ดีเยี่ยมเลยในราคาเท่านี้ไม่มีอีกแล้ว บางตัวท็อปนี่ยังได้เป็น ไอ พี ห้าสิบสาม อยู่เลยนะก็มีนะครับ อันนี้ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะหนึ่งเมตร สามสิบ นาที ข้อที่ ห้า ครับ การอัปเดตความปลอดภัย เท่าที่ได้ยินข่าวมาอัปเดต ห้า ปี แต่ว่า Android เวอร์ชันนี้ได้ สี่ ปีเต็มนะครับ อัพไปเลย มีฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่ที่มีตามรุ่นพี่ รุ่นนี้ก็ได้อัพมาด้วย เวลาเราใช้งานอะไรต่างๆ นานาเนี่ย จะมีความปลอดภัยสูง เวลาคนที่แบบกะใช้นานๆ ล็อกอิน ล็อกเข้าบัญชีการเงินอะไรเงี้ยนะครับแหมมันมี patch ความปลอดภัยเข้ามาอัปเดตให้นะครับ อุดช่องโหว่ช่องอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความ safe แล้วก็ศูนย์บริการเยอะมากครับ ตัวนี้ไม่ต้องซีเรียสเลย ยิ่งผมเนี่ยเป็นคนที่แบบเวลาน้อยมากๆ คือต้องเผื่อเวลาอยู่กับครอบครัวเวลาอะไรพวกนี้ไม่มีบางทีข้อมูลมันอยู่ในนี้ครับ มันไม่ได้สะดวกว่าจะต้องมาย้ายเครื่องย้ายอะไรเงี้ยครับเขามีอะไรชั่วโมงนึงไม่เกินเนี้ยก็เสร็จก็รับเครื่องกลับไปใช้นะครับ มันเป็นการประหยัดเวลาภายในตัว คือรวมๆแล้วอ่ะมันรวมอยู่ในบริการทุกอย่างมันรวมอยู่ในเครื่องราคาแค่หมื่นต้นๆอ่ะผมว่ามองว่าคุ้มมากๆ หลักๆ คือประมาณนี้เลยสำหรับรุ่นนี้นะครับไม่แรงไม่อะไรเงี้ยผมมองว่ามันก็โอเค แต่ว่าถ้าคุณจะมาเทียบเรื่องการประมวลผลภาพวิดีโอ โฟร์ เค หน้าหลัง การกันน้ำกันฝุ่น หรือว่าการอัปเดตต่างๆนานาที่เขาให้มา โดยที่เขายัดออกมาใน ตัวของเขาเนี่ยผมมองว่าหายากมากๆในราคาเท่านี้ยากจริงๆนะครับอ่ะถ้าใครอยากต้องการดูคอนเทนต์อะไรก็บอกกันมาได้แต่ผมจะบอกว่าถ้ามองหามือถือรุ่นหนึ่งราคาแบบหมื่นต้นๆนะครับแล้วมีทุกอย่างมาให้ครบเลยเขาเรียกว่าเก่งไม่กักตามคอนเซปต์แหละไม่กักทุกด้านนะครับมีมาให้แบบไม่ได้ที่สุดอะแต่ทุกด้านคือค่อนข้างมีมาตรฐานทุกด้านเลยตัวนี้คือตัวเลือกที่โคตรดีมากตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี อย่าลืมซื้อเคสนะใน Samsung Shop ดีมากเลยเคสตัวนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ